สวัสดีครับ ผมนายศักดิ์มงคล มั่นคง เรียนสาขาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ วันนี้ผมจะมานำเสนอการออกแบบเครื่องจักรกลในรายวิชาการออกแบบเครื่องจักรกล ตัวนี้เป็นรายการออกแบบสอบปลายภาค ผมได้ทำการออกแบบเครื่องจักร เป็นเครื่องกลึงไม้นะครับ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า ปกตินะครับสามแรงใช้ไฟฟ้าแรงดันเป็น single phase แรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์เป็นไฟบ้านนะครับ ซึ่งรายการคำนวณของผมจะ มีการออกแบบให้ฐานแข็งแรงซึ่งรองรับด้วยเพลารับแรงบิดมีเสา มีเสาเป็นเหล็กฉาก คานใช้เหล็กขนาดซึ่งเชื่อมต่อกัน เป็นโครงสร้างมีชิ้นส่วนที่ทำมาวิเคราะห์ความแข็งแรงคือ ที่ผมจะวิเคราะห์ก็จะมีคานเพลาเสาแล้วก็หมุดลิ่มนะครับทำการวิเคราะห์ความเค้นในคานผมให้เท่ากับ หนึ่ง เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ เมกะปาสคาลครับ ให้ M เท่ากับ หก กิโลนิวตัน C เท่ากับ ห้าสิบ มิลลิเมตร แล้วก็ I เท่ากับ ดี เอช เท่ากับ สามส่วนสิบสอง แทนค่านะครับ ผมก็จะมาเขียน Free Body Diagram นะครับ ตามรูปนี้แล้วก็ทำการคำนวณ โดยใช้สมการ Strength B เท่ากับ เอ็ม ซี ส่วน I นะครับ Take moment moment A ที่จุด A จะได้ศูนย์นะครับ แทนค่าจะเป็น ยี่สิบ กิโลนิวตัน คูณ ศูนย์จุดหก เมตร แล้วก็คูณ อาร์ บี นะครับ แทนค่าคำนวณจะได้ อาร์ บี เท่ากับ สิบ กิโลนิวตันนะครับ ผม take moment เข้าไปที่ เอฟ วาย นะครับ เท่ากับ ศูนย์ อาร์ เอ บวก อาร์ บี ลบ ยี่สิบ กิโลนิวตัน เท่ากับ ศูนย์ อาร์ เอ เท่ากับ ยี่สิบ กิโลนิวตัน ลดลบ อาร์ บี คือ สิบ กิโลนิวตันนะครับ จะได้ออกมาเท่ากับ สิบ นะครับ ซึ่งข้อนี้ผมให้แรงตกลงตรงกลางนะครับ ผมเลยตัดทำการตัดคานนะครับ ซึ่งจะมา M จะได้มาจากตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดหก นะครับ ซึ่งเราหาค่ามาแล้วนะครับ ซึ่งแทนค่าลงไปก็คำนวณออกมาก็จะได้เป็น หก กิโลนิวตันนะครับ ต่อเมตร จะได้ว่า strength คูณ สิบ คูณ ห้าสิบ มิลลิเมตร หาร หนึ่งส่วนสอง หนึ่งหารสิบสอง คูณ ห้าสิบ คูณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย นี่เป็นหน้ากว้างนะครับ หนึ่งร้อยมิลลิเมตรหน้ากว้างของ นี่นะครับ คานนะครับ ทำการคำนวณนะครับ คานจะ รับแรงได้เท่ากับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ ตามที่ผมได้กำหนดไว้ นะครับ นี่ครับ ต่อมานะครับ จะมาทำการ คำนวณหา มุมบิดเพลาตันนะครับ ผมข้อนี้ผมให้เป็นวัสดุ เอ ไอ เอส ไอ ซี ดี หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นะครับ จากตารางที่ขอสิบหกนะครับ ผมให้ตามนี้เลยนะครับ เปิดในหนังสือนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็คงจะรู้นะครับว่าไปเปิดตรงไหน แล้วก็มาทำการคำนวณอย่างง่ายเลยนะครับ แทนค่าลงไปในสูตรคือ เซตานะครับ เท่ากับ ที แอล เท่ากับ จี เจ นะครับ แล้วก็แทนค่านำ ค่ามาแทนลงในตามสูตรเลยนะครับ แล้วก็คำนวณออกมาจะได้ หกจุดแปด นะครับ ซึ่งมุมบิดของเพลาตัน นี้จะ นับแรงได้เท่ากับ หกจุดแปด องศานะครับ ต่อมานะครับ ผมจะมาทำการคำนวณ ความเค้นอัดนะครับ ของ อันนี้เป็นของเสา เสาเครื่องนะครับ ที่เป็นเหล็กฉากทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผมเลือกคำนวณมาหนึ่งอันนะครับ เพราะว่าผม เชื่อมติดต่อกันนะครับ ผมให้ความเค้นอัดเท่ากับ ห้าสิบสามจุดสาม นิวตันต่อมิลลิเมตรนะครับ ผมก็ทำการคำนวณเอาพื้นที่หน้าตัดนะครับ A คูณ สี่สิบ สี่สิบ นะครับ ตามขนาดนี้เลยนะครับ แล้วก็ลบ สามสิบห้า คูณ สามสิบห้า ตามขนาดนะครับ จะเท่ากับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ จะได้ดังนั้นจะได้ stress C นะครับ เท่ากับ สูตรคือ F ส่วน A นะครับ แทนค่าลงไปในสูตรนะครับ คำนวณออกมาก็จะได้ ห้าสิบสามจุดสาม นิวตันต่อมิลลิเมตรนะครับ ตามที่ผมได้ ตั้งไว้ ที่คาดการไว้นะครับทีแรกครับ ครับต่อมานะครับจะเป็นหมุดย้ำนะครับ จะคำนวณหาหมุดย้ำนะครับ หาความเค้นเฉือนในหมุดย้ำนะครับ J เท่ากับ เอฟ เอ นะครับ แทนสูตร แทนค่าลงไปนะครับ จะได้สูตรนี้ครับ มาอีกหนึ่งสูตรครับ สูตรเดิมนะครับ แล้วก็ เอาขนาด มา คูณนะครับ มาทำการบวกลบคูณหารแทนในสูตรนะครับ ตอบก็จะได้ หนึ่งร้อยห้า จุดแปดหนึ่ง นะครับ ความเค้นเฉือนในหมุดย้ำของผมจะเท่ากับ หนึ่งศูนย์ห้าจุดแปดหนึ่ง นิวตันต่อเมตรกำลังสองนะครับ ซึ่งสามารถทนแรง กระทำได้นะครับ เอ่อต่อมานะครับจะมาคำนวณเพลานะครับ ผมจะตั้งโจทย์เป็นเลยนะครับ ข้อนี้เพลาและปูเล่ยึดติดกันด้วยลิ่มขนาด สิบสองคูณสิบสองคูณเจ็ดสิบ นะครับ เพลามีขนาด ห้าสิบมิลลิเมตรปูเล่หมุนด้วย torque ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ จงหาความเค้นเฉือนลิ่มนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็จะหาแรง F ที่กระทำกับลิ่มนะครับซิกมาโมเมนต์นะครับผมก็แทนสูตรลงไปเลยนะครับ จะได้ก็ F หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามคูณหาร ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะครับ จะคำนวณมาก็เท่ากับ สี่หมื่นสองพัน สอง สี่หมื่นห้าร้อยสอง ห้าพันสองร้อย นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ พื้นที่ลิ่มที่ถูกเฉือนนะครับ ก็จะได้คำนวณมาก็จะได้ แปดร้อยสี่สิบ นะครับ จากสูตรนะครับ J เท่ากับ เอฟ เอ J ก็แทนลงไปในสูตรครับ คำนวณออกมาก็จะได้ ห้าสิบสามจุดแปด นะครับ ความเค้นเฉือนในลิ่มของผมคือ ห้าสิบสามจุดแปด นะครับ ซึ่งสามารถทนแรงบิดได้นะครับ ก็ถ้าผมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับผม สวัสดีครับ